สวัสดีครับวันนี้นะครับหงมู่ไทยแลนด์นะครับเรามาอยู่กับนายกนะครับท่านอดีตนายก เทศบาล
เมืองนราธิวาส
เมืองนราธิวาสนะฮะก็วันนี้เรามาอยู่ที่ ตำบล
การุบี
กะรูบีนะฮะอำเภอกระเพาะจังหวัดปัตตานีนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่ปัตตานีเมื่อกี้ก็พาไปดูที่โคกโพปัตตานีนะครับอันนี้เราอยู่กับไม้ฮวงหัวลี่นะครับเขาเรียกว่าพยุงฮวงหัวลี่เป็นไม้พยุงสายพันธุ์ที่แพงที่สุดนะครับในตลาดจีนเป็นอันดับหนึ่งในในตลาดจีนเลยแล้วก็
เออ
คนไทยรู้อยู่แล้วนะครับว่าไม้พยุงไทยเนี่ยแพงที่สุดในประเทศไทยเนี่ยไม่มีไม้อะไรที่แพงเท่าไม้พยุงนะฮะพยุงไทยเนี่ยทำไมเขาต้องลักลอบตัดเพราะว่ามันแพงนะครับมันแพงมันมีมูลค่าเพิ่มสูงนะฮะเห็นไหมครับสองสามท่อนเนี่ยเป็นล้านแล้วคราวนี้มันมีพยุงตัวหนึ่งนะครับเป็นพยุงสายพันธุ์ต่างประเทศคือพยุงฮวงหัวลี่เนี่ยเป็นพยุงสายพันธุ์จากจีนแล้วก็จากเวียดนามซึ่งมันเป็นไม้ที่แพงกว่าพยุงไทยสิบห้าเท่านะฮะแพงกว่าพยุงไทยสิบห้าเท่าคือเรารู้แล้วว่าพยุงไทยมันแพงขนาดไหนตัวนี้แพงกว่าสิบห้าเท่าเพราะฉะนั้น เกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยนะครับตอนนี้กำลังให้ความสนใจมากเลยเราพาไปดูตั้งแต่จังหวัดเชียงรายนะครับไล่มาเลยนะฮะเชียงรายเชียงใหม่ลำปางแม่ฮ่องสอนลงมาน่านแพร่พะเยานะฮะจนภาคอีสานก็ตั้งแต่อุบลราชธานีไล่มาเลยนะครับอำนาจเจริญกาฬสินธุ์ยโสธรนะฮะตั้งแต่ถึงโคราชแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ภาคใต้นะครับ อาทิตย์ที่แล้วเราก็ไปอยู่ที่ ประจวบคีรีขันธ์นะครับลงมาจากประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองนะฮะซึ่งมีเกษตรกรปลูกทุกจังหวัดในประเทศไทยตอนนี้จังหวัดชายแดนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่ก็ปลูกนะครับเรานัดเกษตรกรไว้เราไปที่ปัตตานียะลาและนราธิวาสแน่นอนวันนี้อยู่ที่ปัตตานีนะครับอำเภอกระเพาะรบกวนท่านนายกแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งครับผม
ครับผมผมขออนุญาตแปลแปลของคุณโต้งหน่อยก็แล้วกันนะฮะเป็นภาษาท้องถิ่น
ได้ครับได้ได้ได้ ได้ครับได้ได้ครับผมยินดีมากเลยครับ
ภาษายาวีนะ อ่าครับ อ่า Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hari ini บริษัทหงมู่ อ่า jadi บริษัทอ่า ตัวแทนหอnegeri Sia cara ha tanah pong payung huang huali untuk jual ke luar negeri. Jadi บริษัทนี้นี่ จะ jadi บริษัทได้รับอนุญาต งานกระทรวงเกษตร และสหกรณ์กรมวิชาการการเกษตร
กรมวิชาการเกษตร
satu บริษัทอะไรnegeri Sia หนึ่ง หนึ่งเดียวบริษัทใช่ไหม
ครับผมใช่
satu บริษัทในnegeri Sia ini untuk uh, sokong tanah payung huang huali ni untuk jual luar negeri. Jadi payung huang huali ni kalau uh, กระทรวงเกษตร tak anuyak, dia tak boleh hantar ke luar negeri. Dia kena darab anuyak baru boleh hantar. Makna kata pan hak nak boleh hantar tu pan huang huali uh, atau pan Vietnam. Jadi uh, payung hak ni ni kan nak boleh masuk tanah negeri Sia pun dia kena darab anuyak hak negeri hak wi anak mari. Ha, wi สายพันธุ์ mari baru boleh tanah. Lalu itulah payung, kalau payung Sia sendiri tu dia tak boleh hantar. Ngikut undang-undang tak boleh hantar terbit luar negeri. Ha, ngikut sanya sanya saitet apa panggil tu. Nah, ha, di sini alik barisak ni jalan ni mari yak bakok turun mai Prachuap, mari Chumphon, mari Surat, mari apa, mari berjumpa dengan uh, Naneme, uh, orang Nane payung ตัวแทนdia. Ha, jadi hari ni ni mai sapa di Karubi. Ha, mai jumpa dengan Ebe Wan Yaakob. Ha, ha, ตำบลหมู่หมู่สองอำเภอกะพ้อจังหวัดปัตตานีhari ni. Ha, ha, lalu itulah ya su, su pakak aneh lah jadi pong payung ni ni seolahnya panggil payung พืชเศรษฐกิจ satu satu perkara kok. Ya, harga yang mahal. Harga tu kalau kira harga dalam statistik dalam dalam dunia lah. Dia dia duduk nombor tiga. Dalam สายพันธุ์ naneme semua dari dunia ni harga dia ni duduk dalam nombor tiga. Ha tu. Ha, lalu tu dia boleh jadi mahal tu. Ha, dia jual jadi kilo, ขายเป็นกิโลใช่ไหม
กิโลครับผม
Ha, ha, kalau sepuluh tahun tu boleh tekak tak tekak jual dah lah. Kalau kalau lama tu kau kau mahal. Ha tu. Nah, tapi kita nampak ayah kata tanah tu pakai masa dalam sepuluh tahun. Nah, lalu tu dia panggil ada-ada orang panggil kata naneme untuk kesian. <laughs> Orang duduk tengah buat kerja tanah bela-bela dia kan. Buat apa kesian, buat molek boleh lebih makan <laughs> gitu. Ha, lalu itulah uh, kayu kayu payung huang huali ni uh, kedak kedak pe pun uh, boleh kata majulah, maju. Uh, dalam lau, dalam apa pakat tanah belaka, uh, sebab dia boleh hantar luar negeri. Ha, gitulah. Ha, agak adik kakak semualah, tengoklah. Tapi nak belum tanah wali tu nak ngaji, wi cerak lah dululah. Ya cara-cara dia tu. Uh, pun kayu ni saya mana belah mana, tanah belah mana, harga saya mana, ya ada dalam YouTube pun ada, dalam uh, Google pun ada, kita boleh cari eh kamu tu atau dalam กระทรวงเกษตร sendiri pun. Ha, tanya บริษัท หงมู่ ni belah mana. Ha, ya sungguh setara mana, ya kena undang-undang setara mana. Ha, begitulah agak ke belakang lah apa kita. Assalamualaikum warahmatullahi.
ครับผมก็นี่เป็นภาษาท้องถิ่นนะครับแถบนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้เราอยากต้องการให้เกษตรกรแถวสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมีทางเลือกนะครับมี มีทางเลือกกับพืชเศรษฐกิจที่มันมีราคาแพงนะครับไหนๆเราปลูกอยู่แล้วสมมติเราปลูกยางพาราเราก็สามารถที่จะปลูกอย่างอื่นเสริมเข้าไปซึ่งอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันแพงเนี่ยเพราะว่าสินค้าทางการเกษตรทุกอย่างสุดท้ายตายที่ตลาดนะครับถ้าสมมติเราเริ่มจากไม้ที่แพงที่สุดคือเราเริ่มจากตลาด เราไปถามเราไป search ใน Google นะฮะค้นหาคำว่าไม้อะไรที่มันแพงที่สุดในโลกไม้อะไรที่มันแพงที่สุดในตลาดจีนเราจะเห็นนะครับว่าไม้ที่แพงที่สุดนี่คือหนึ่งหนึ่งในสามอันดับแรกของไม้ที่แพงที่สุดในโลกไม้มีเป็นหมื่นหมื่นชนิดนะครับแต่ไม้ที่แพงที่สุดในโลกสามอันดับแรกเนี่ยหนึ่งในนั้นมีไม้ฮวงหัวลี่แน่นอนนะฮะเขาเรียกว่าพยุงฮวงหัวลี่คนไทยรู้พยุงแพงขนาดไหนแต่ไอ้ตัวนี้แพงกว่าสิบห้าเท่าเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่ต้องรอนะฮะเกษตรกรเราค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมใน Google นะครับใน YouTube ท่านลองกลับไปดูนะครับใน YouTube ว่าไม้ชนิดไหนที่มันแพงที่สุดอ่าไม่ต้องอย่าเพิ่งเชื่อผมนะฮะอย่าเพิ่งเชื่อท่านนายกให้ค้นกลับไปดูว่าสิ่งที่ผมนำเสนอแค่นั้นเองนายกนำเสนอว่าไม้ชนิดนี้มันแพงจริงแล้วมันมีตลาดจริงแล้วมันมีจริงหรือเปล่าท่านลองไปกดนะครับ search ในภาษาอังกฤษก็ได้คำว่า most expensive wood in the world most expensive wood in China ท่านจะรู้ว่าไม้อะไรที่มันแพงที่สุดในตลาดจีนในตลาดโลกเพราะฉะนั้นทุกวันนี้นะครับเกษตรกรมันทุกวันนี้โลกโซเชียลมันเร็วนะฮะไม่จำเป็นที่เกษตรกรเราอยู่ไกลขนาดไหนก็แล้วแต่ผมเป็นเกษตรกรจังหวัดน่านอยู่ติดชายแดนภาคเหนือเลยติดประเทศลาวซึ่งที่นี่ก็ติดชายแดนมาเลเหมือนกันนะฮะใกล้ๆชายแดนมาเลเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นที่อยู่กรุงเทพไม่จำเป็นที่จะเป็นเกษตรกรที่ต้องอะไรนักหนานะครับทุกวันนี้โลกโซเชียลมันเร็วแค่โทรศัพท์เครื่องเดียวเราก็รู้แล้วว่าไม้อะไรที่แพงที่สุดในโลกไม้อะไรที่มีตลาดจริงถ้าสมมติในเมื่อมันมีตลาดจริงปุ๊บเราก็สามารถที่จะหาสายพันธุ์นั้นมาปลูกเพื่อที่จะสร้างรายได้เพิ่มเติมกับเรานะฮะท่านครับท่านนายกตัวนี้เนี่ย ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเนี่ยตรงนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ท่านนายกยินดีไหมฮะ
ครับ
ตรงนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับเกษตรกรสามจังหวัดสามจังหวัดชายแดนภาคใต้สมมติว่าท่านจะขึ้นไปดูที่กรุงเทพไปดูที่น่านของผมผมปลูกไว้ที่น่านนะครับหกปีมาละต้นเส้นผ่าศูนย์กลางหกนิ้วนะครับซึ่งมันใหญ่มากแต่คราวนี้เราขึ้นไปเรามาดูตรงนี้ดีกว่านะฮะเรามาดูตรงนี้ถ้าสมมุติว่าท่าน เปิดให้ตรงนี้เป็นศูนย์เรียนรู้เนี่ยที่เนี่ยมันจะมันจะโอเคท่านท่านเห็นดีด้วยไหมครับถ้าแบบนี้
ครับ ครับ
นะฮะก็ ก็ตรงนี้อยู่อยู่ที่ไหนครับอยากรบกวนท่านท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับแนะนำตัวนิดนึงนะครับผม
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi deh, saya ni nama uh, Yaakob, panggil Yaakob deh. Jadi Tok Nebe tempat dua, uh, mungkin kelubi apa kepo cuma Pak Tani deh. Ah, uh, panggil tu dek cumcun dek belakang apa deh. Iaitu uh, itu beheng, beheng ni bekas Ronayuk di di apa nama Ronayuk Nara. Lepas tu boleh hak Retino di sini.
Lalu itulah dia mari ha, dek kecek kata ha tanam me ha, kayu payung deh. Kayu payung ni ha, mahal sekali atas dunia, iaitu dah tiga naik oyak dah ni tiga tiga nama tiga yang tiga iaitu payung pertama panggil payung
Hmm. Wong Huali.
payung hok Vietnam deh. Hok mahal ni kalau itu saya seru kepada kaset tekong semua tu deh.
Oh.
Minta lah mari apa nama ni mari tengok ataupun mari mengaji ye di lek belakang apa deh.
Ngaji.
Mari tanya kata tak nak bekok lagu mana ha ha cara ni kita boleh buat mari mari Cina kata beheng ni tanah dah. Deh berapa tahun dah tanah ni? Tanah besar ni setahun baru deh.
Setahun.
Oleh itu harap semua kaset tekong tu mari tengok kata kayu ni lagu mana cara tanah witi kampluk yang ngai. Lepas tu kanton dulu yang ngai tu okey beheng dah sini.
Hmm.
Oleh itu saya harap semua deh. InsyaAllah taala deh.
Ya,
ครับ
ya.
ก็นายกครับโอเคไหมครับให้ตรงนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ถ้าใครสนใจท่านนายกขอเบอร์โทรท่านนายกอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ Ah, jadi ginilah ambo tu ah, kalau naga tu panggil abang nayok, abang nayok dah. Ah, kena belaka lah. Ah, kalau siapa dia setuju nak tan tanam pohon payung huang wali ni lah. Ah, ah, bolehlah mari ngaji atau mari uh, tengok keadaan tanah belah mana, turun belah mana, cara belah mana. Tak dalam tiga wilayah ni ada nara pun ada. Nak tani ni dua tempat. Tak jalan pun ada, benar start waktu tu. Nah, tapi kalau hak mana siapa yang dekat sini mai tanya cakap ni pun boleh. Nah, amo setujulah nak wi ke uh, pengajian dah. Ha, kita pakat-pakat tengok atau uh, kita nak tanam ni untuk keluarga sepuluh kena kena kira kata sepuluh tahun sepuluh tahun ke depan. Ha, kita nak makan pun ni bukan tanam hari ni boleh makan hari ni dak. <laughs> Supaya getah juga getah getah tanam tu tujuh lapan tahun kot tunggu boleh makan dah. Tapi payung ni sepuluh tahun atas tu boleh makan. Kau kau lama kau mahal. Ha, kita tengoklah. Kalau kata kita nak cedek kan nak cucu ke kan kalau kalau kita ada nak kot ada dah sepuluh tahun <laughs> misalnya dah. Tapi kalau nak cedek kan nak cucu lah, ya serai rai ni dah
หนึ่งร้อยต้นครับ
ah ah dah lah
ไร่หนึ่งหนึ่งร้อยต้นก็สี่คูณสี่เมตรครับระยะที่เหมาะสม
boleh ah uh, serai tu boleh seratus pound. Ah, pas seratus pound tu kalau boleh habis benda sepuluh ribu, dua puluh ribu tahun tu. Ah, lah boleh makan cedek anak cucu dah. Ah, pada tanah duduk saja tu seolah misalnya. Ah, kalau nak tanam sepuluh pound pun dua puluh pound pun tak apa. Ah, tapi hak yang naknya pak ladang. Ah, jangan pak naung. Ah, begitulah. Ah, kalau nak berhubung dengan ah, kosong enam tiga tujuh satu lima satu satu tujuh sembilan. Ah, boleh Tanyalah nak mari bila belah mana kalau betul ada rumah. Ha, kalau kalau tak mau duk kerja bakak dah. Ha, betul ada rumah tu boleh lah. Atau mau jumpa dengan Tino, Tino ada semua dah bagai ni. Nak mari tengok saja main ngaji tu boleh lah. Ha, begitulah dah. Ha, masa.
ครับผมก็เพิ่มเพิ่มเติมนะครับเพิ่มเติมก็คือว่าผมแนะนำอย่างคร่าวๆนะครับให้เกษตรกรทางสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเข้าใจนิดนึงนะครับว่าตัวนี้มันเป็นตัวใหม่ผมเข้าใจนะครับมันเป็นตัวใหม่แถวแนวในในเขตนี้แต่ว่าที่อื่นเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยเขาปลูกกันมาต้นประมาณแขนแล้วนะฮะก็คือ สองถึงสาม ปีละสองปีเมื่อวานวันก่อนเนี่ยครับเราไปดูที่สุราษฎร์ธานีสุราษฎร์ธานีอำเภอวิภาวดีนะฮะหนึ่งปีเก้าเดือนเส้นผ่าศูนย์กลางถึงสี่นิ้วนะครับอันนี้หมายถึงว่าถ้าดูแลดีๆนะฮะดูแลดีๆประมาณแขนนะฮะอันนี้คือเรื่องจริงที่สามารถเข้าไปดูในอ่า YouTube นะครับที่เราลงให้ดูนะ YouTube เนี่ยผมลงให้ดูผมไปติดตามตั้งแต่ต้นเล็กกว่านี้ครับตอนที่เมื่อปีที่แล้วเราไปติดตามอของของพี่เรืองวิทย์นะฮะของพี่เรืองวิทย์ที่อำเภอวิภาวดีตรงนั้นวิภาวดีนี่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับเอาจริงๆก็คือไม่ไกลกันนะฮะจากที่นี่ไม่ไกลกันเท่าไหร่แต่ว่าตรงนู้นเรามาถ่ายผมมาถ่ายเมื่อปีที่แล้วต้นประมาณนี้ครับสูงประมาณนี้ แต่ตอนนี้นะครับหนึ่งปีผ่านไปตอนนี้เส้นผ่าศูนย์กลางสี่นิ้วเพราะฉะนั้นท่านนายกครับมีวิธีการเทคนิคเยอะแยะมากมายที่เราสามารถที่จะแลกเปลี่ยนกันนะครับเกษตรกรในประเทศไทยเราแลกเปลี่ยนกันได้ว่าทำยังไงเขาต้องมีสูตรนะฮะเขาต้องมีสูตรแน่นอนนะฮะในเรื่องของทำยังไงไม่ให้มีหญ้ารอบโคนนะฮะหนึ่งอ่าห้าสิบเซนติเมตรรัศมีเรียบร้อยปุ๊บก็การใส่ปุ๋ยนะครับปุ๋ยสูตรเสมอสิบห้า สิบห้า สิบห้าหรือสิบหก สิบหก สิบหกนะครับร่วมกับปุ๋ยคอกเรียบร้อยปุ๊บให้ใส่ทุกสามเดือนนะสามเดือนใส่หนึ่งครั้ง วิธีการพวกนี้เราสามารถที่จะไปเรียนรู้ใน YouTube ได้นะเพราะว่าผมเอาวิธีการจากเกษตรกรประสบการณ์จริงนะครับอันนี้เราไม่เอานักวิชาการที่นั่งอยู่บนโต๊ะแล้วพูดนะฮะเราไม่เอานะครับเราเอาเกษตรกรตัวจริงที่ปลูกได้หนึ่งปีเก้าเดือนเส้นผ่าศูนย์กลางสี่นิ้วนะครับท่านนายกสุวัฒน์ปีแรกแบบนี้ครับเหมือนกันเลยตอนนี้เหมือนกันเลยว่าที่ผมไปถ่ายกับพี่เรืองวิทย์มานะฮะที่อำเภอวิภาวดีตอนนี้เส้นผ่าศูนย์กลางสี่นิ้วอยากอยากให้เห็นจริงๆว่ามันใหญ่ขนาดไหนแล้วก็มีอันนี้นะครับคือคุณอมัดลีโซนะครับเป็นตัวแทนจากทางบริษัทซึ่งมาดูแลเกษตรกรทางสามจังหวัดภาคใต้โดยเฉพาะเลยนะครับมีเบอร์โทรคุณคุณอมัดครับเบอร์โทรศัพท์ครับ
เบอร์โทรศัพท์ติดต่อครับ ศูนย์ แปด สอง แปด สอง สาม สอง สอง เจ็ด สาม ครับ ติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมง ตีหนึ่งตีสองก็ได้นะฮะไม่เป็นไร <laughs> นะครับถ้าสมมติว่ายังข้องใจนะครับว่าเอ้ยพยุงไหหลำมันแพงจริงไหมท่านมันมีตลาดจริงไหมมันปลูกได้จริงไหมสอบถามได้เลยนะครับแล้วก็ท่านจะมีไลน์นะครับแล้วอยากเห็นรูปภาพอยากเห็นนู่นนี่นั่นว่ามันเป็นยังไงคุยได้นะครับตลอดเวลาคือเรามีความตั้งใจจริงนะครับที่อยากจะช่วยเกษตรกรให้ให้มีทางเลือกไม่ใช่ว่าจำเป็นจะต้องมาเชื่อเราหมดจำเป็นจะต้องมาปลูกกับเราทั้งหมดไม่ใช่นะฮะหมายถึงว่าให้ท่านมีทางเลือกนะฮะว่าท่านทำการเกษตรอยู่แล้วท่านอาจจะเอามาทดลองสักสิบยี่สิบต้นถ้ามันโตดีนะครับถ้ามันดูแล้วมันมีอนาคตท่านไปศึกษาใน Google เอ้ยตัวนี้มันแพงจริงนะแพงกว่าพยุงไทยจริงๆมันก็สามารถที่จะสร้างรายได้ในอนาคตนะครับสิบปีเท่านั้นนะมันไม่นานนะฮะ ยางพาราเราใช้เวลากี่ปีครับท่าน
เจ็ดแปดปี
เจ็ดแปด ปีตัวนี้ใช้เวลาสิบปีก็คือสมมุติท่านจะกรีดยางพารานะครับอีกปีสองปีอ่ะ ปลูกมาแปดปีกรีดยางได้อีกสองปีแต่ที่แน่ๆตัวนี้ปลูกสิบปีปุ๊บมูลค่าไร่ละหนึ่งล้านบาทเป็นอย่างต่ำนะฮะถ้าสมมติสิบไร่ก็สิบล้านบาทผมถามว่าถ้าสมมติเกษตรกรไทยนะครับเราทำการเกษตรในพื้นที่สิบไร่เนี่ยสิบปีผ่านไปเก็บเงินได้ถึงสิบล้านไหม ยากนะครับอันนี้คือจุดหมายปลายทางของเราที่เราคิดแบบนี้แล้วเราอยากให้เกษตรกรไทยทั้งหมดเห็นแบบนี้นะครับและเข้าใจตรงกันและทำแบบนี้เกษตรกรไทยไม่มีใครจนฮะอย่างน้อยๆนะครับถึงจะไม่ร่ำรวยแต่ใช้หนี้ใช้สินนะครับหมดแน่นอนนะฮะร้อยเปอร์เซ็นต์สิบปีไม่นานนะครับเพราะเกษตรกรไทยที่ฟังที่ผมพูดครั้งแรกนะครับตอนนี้เขาปลูกมาสามปี สามปีเรียบร้อยเขาเหลือเวลาเจ็ดปีเพราะฉะนั้น เขาปลูกมาสามปีเหลือเวลาเจ็ดปีมันจะย่นระยะเวลาปีหน้าเขาจะเหลือหกปีแล้วก็เหลือห้าปีนะครับแต่ท่านใดที่ยังไม่ได้ปลูกท่านเหลือสิบปีเหมือนเดิมนะฮะเพราะฉะนั้นรีบนะครับรีบปลูกได้แล้วเพราะว่าโอกาสดีๆไม่ได้ไม่ได้มีบ่อยๆนะฮะโอกาสดีๆซึ่งมันเป็นโอกาสดีของประเทศไทยที่เมื่อก่อนเราไม่เคยรู้มาก่อนว่าไอ้ไม้ตัวนี้มันปลูกได้ในเมืองไทย
ไอ้ต้นยิ่งนานปลูกยิ่งนาน
ยิ่งนานยิ่งแพงครับผม
ยิ่งแพงแพงถึงขนาดไหน
ครับ อ่าอย่างนี้นะครับในในประเทศจีนในประเทศเวียดนามที่ผมไปดูงานมาเลยเอาประสบการณ์จริงจากคนไปดูมาจริงอ่ะผมไปดูมาจริงผมถึงพูดได้เต็มปาก ต้นสิบปีเนี่ยมูลค่าในประเทศจีนประเทศเวียดนามนี่คือ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทนะครับ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อต้นนะ สิบต้น ห้าล้านถึงสิบล้านสิบต้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้นมันต้องสมบูรณ์ต้องใหญ่แล้วก็ต้องเป็นในตลาดจีนหมายถึงเราส่งไปถึงจีนแล้วมันถึงจะได้ราคานั้นแต่ในประเทศไทยผมตีต่ำสมมุติ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อต้นนะในประเทศจีนแต่ผมตีต่ำในประเทศไทยเอาต้นละหมื่น ต้นละหมื่นเนี่ยหนึ่งไร่นะครับ เราปลูกได้หนึ่งร้อยต้น หนึ่งร้อยต้นก็คือหนึ่งล้านบาท เพราะฉะนั้นท่านปลูกหนึ่งไร่เนี่ยมีรายได้ขึ้นมาหนึ่งล้านบาทแน่นอนโดยที่ถามว่าข้างล่างเนี่ยท่านปลูกอย่างอื่นได้ไหมเห็นไหมครับท่านนายกสุวัสดิ์ปลูกผักใช่ไหมฮะลองลองแพนไปดูนิดนึงนะครับตรงนั้นคือปลูกผักนะฮะ ปลูกผักปลูกอ่าแล้วเราไปดูจากทั่วประเทศนะครับเขาปลูกพริกปลูกผักปลูกมะเขือปลูกอย่างอื่นสามารถสร้างรายได้จนกว่ามันจะโต
นู่น นู่นพริก
นู่นพริกใช่ไหมฮะ
นู่นพริกไทยพริกไทย
พริกพริกไทยเห็นไหมฮะ
ที่เสาเสาด้วยนะ
ยังมีรายได้จากอย่างอื่นมาเสริมนะครับบางคนก็ปลูกปาล์มนะฮะปลูกปาล์มแล้วแซมระหว่างร่องปาล์ม
ทุเรียนก็มี
ทุเรียนก็ได้นะครับมันมีหลายๆอย่างที่เราโกโก้
โกโก้ โกโก้นะโกโก้นะนั่นโกโก้
ครับ ก็สามารถที่จะเสริมรายได้กันเข้าไปนะครับไม่ได้มารอฮวงหัวลี่อย่างเดียวใช้เวลาสิบปีก็จริงแต่เราไม่ได้รอนะฮะเรามีอย่างอื่นที่จะสามารถสร้างรายได้มากลับคืนมาสู่เกษตรกรให้ได้อย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับผม ขอท่านนายกแล้วนะครับท่านนายกอนุญาตแล้วนะครับว่าตรงนี้จะเป็นสถานที่ดูงานนะดูงานเป็นเป็นแหล่งเรียนรู้เลยแหละว่าทำยังไงให้มันโตที่สุดผมก็ฝากท่านอมัดแล้วนะครับคุณอมัดเนี่ยเป็น อยู่อยู่พัทลุงนะฮะอยู่พัทลุงใกล้ๆนี่เองสมมติว่า ให้มาดูยังไงก็แป๊บเดียวท่านมาได้เลยนะฮะสามารถที่จะมา ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกถ้าสมมติปลูกแล้วไม่สำเร็จปลูกแล้วขายไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์ที่เราจะส่งเสริมนะฮะถ้าส่งเสริมแล้วเราต้องมาดูแบบนี้ ถามนายกสุวัสดิ์ครับว่า ตั้งแต่ตอนแรกที่ปลูกเนี่ยมีความมั่นใจยังไงครับถึงกล้ามาปลูกตัวนี้อ่ะเพราะว่ามันเป็นพืชชนิดใหม่
ครับคือที่มั่นใจคือว่าก่อนที่จะปลูกนี่ก็ได้ศึกษาก่อน
ครับ
นะศึกษาถึง ผลได้ผลเสีย ระยะเวลาการลงทุนต่างๆและก็โอกาสที่จะ
ครับ
ทำการตลาดได้เนี่ยขนาดไหนซึ่งก็พบว่า
ครับ
บริษัทหงมู่เนี่ยอย่างที่กล่าวเมื่อครู่เป็นภาษายวีว่า
ครับ
เป็นบริษัทที่ได้รับอนุญาตจากกระทรวงเกษตร
ครับผม
กรมวิชาการเกษตรในการปลูกแล้วก็ในการส่งออกได้
ครับ ครับผม
แล้วก็ทางบริษัทเองก็มีหนังสือรับรอง นะครับ ให้กับเกษตรกรที่ปลูกว่าได้ซื้อพันธุ์จากบริษัทนั่นหมายความว่า
ครับผม
เป็นข้อสัญญา
ครับ
ระหว่างบริษัทกับเกษตรกรว่า
ครับ
ปลูกแล้ว ทางบริษัท
รับซื้อคืนแน่นอนครับผม
จะรับซื้อคืนแน่นอนในราคาประกัน
ครับผม
ราคาประกัน ก็เลยมั่นใจว่าปลูกแล้วเลี้ยงให้มันดีให้มันโตให้มันดีที่สุด
ครับ
ให้ได้ราคาที่สุดก็ สิบปีไม่นาน
แป๊บเดียวครับตอนนี้ตอนนี้ปีหนึ่งผ่านไปแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ แป๊บเดียวครับ ครับปีหนึ่ง
ปีหนึ่งแสดงว่าท่านนายกเหลือเก้าแล้วนะฮะเหลือเก้าปีแล้วจะนับถอยหลังไปเรื่อยๆส่วนท่านที่ยังไม่ได้ปลูกนะครับยังสิบปีเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นรีบนะครับรีบลงมือก็คือปลูกไปท่านไม่ต้องปลูกเยอะทดลองสัก
ครับ
สิบยี่สิบ ต้นก็ได้นะฮะถ้ามัน work นะฮะปลูกแล้วเรียบร้อยมันโตเร็วถูกใจเราเราไปค้นใน Google เอ้ยมันแพงจริงนะมันมีตลาดเราค่อยปลูกเพิ่มนะฮะปลูกเสริมเข้าไป
ครับ
ก็ฝากฝากด้วยนะครับท่านฝาก
ครับ
ดูแลทางนี้ด้วยนะครับว่าสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เราก็อยากให้มีพืชชนิดใหม่ซึ่งบางทีนะครับหลายๆหน่วยงานก็เอาไผ่มาส่งเสริมมั่งเอาไม้ป่าเมืองไทยบ้างพวกประดู่ยางนาสัก แต่ทุกอย่างสุดท้ายตายที่ตลาดนะครับถ้าสมมติท่านปลูกไปแล้วไม่มีตลาดมันเกิดอะไรขึ้นปลูกไปมันเสียเวลาเปล่าจริงๆนะฮะเสียงบประมาณเสียอะไรแต่ถ้าสมมติว่าท่านถูกทางตัวนี้มีตลาดจริงมาจริงนะครับมันก็จะทำให้ชัวร์นะครับในอนาคตสำหรับวันนี้กราบขอบคุณท่านอีกครั้งนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็กราบขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านนะครับพรุ่งนี้เจอกันที่จังหวัดยะลานะครับสำหรับวันนี้กราบขอบคุณมากและสวัสดีครับ
ครับครับ